จีนบอกว่าจีนไม่ได้ทำอเมริกานะคะ แต่ว่าอเมริกาทำตัวเองค่ะ เริ่มเห็นกันมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นรายวันเลยนะคะ กับปรากฏการณ์เทดอลลาร์แล้วหันมาซบหยวนจากทั่วโลกในเวลานี้ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่แบงก์ทางด้านตะวันตกล้มรายวันนะคะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยปรากฏการณ์หันมาซบหยวนจากการเทดอลลาร์เนี่ยก็เกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะทางด้านของการลดดอลลาร์เนี่ยนะคะ จีนกล่าวว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เนื่องจากสกุลเงินอื่นเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นทางเลือกมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะการจัดระเบียบโลกใหม่นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในยุคนี้แหละค่ะ จีนเองก็สอนให้รู้ว่าไม่ควรที่จะเอาดอลลาร์ไปผูกกับการเมืองนะคะ ซึ่งการค้าของจีนไม่มีเงื่อนไขแบบนั้นค่ะและประวัติศาสตร์นะคะ ก็บอกว่าการลดลงของความเป็นเจ้าโลกมักจะเริ่มต้นด้วยสกุลเงินเนี่ยแหละค่ะ ขยับกันหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมคะมหาอำนาจหลักๆของโลกทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย อินเดีย จีน ซาอุ ยู เอ อี รวมทั้งสมาชิกของ บริกส์ แล้วก็ เอส อี โอ อย่างเช่นบราซิลเป็นต้นนะคะ ล่าสุดก็ชาติอาเซียนของเรานี่เองละค่ะ ที่มีการประชุมรัฐมนตรีคลังในเวลานี้ที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพนะคะ เป็นวาระแรกวาระเร่งด่วนในการประชุมนะคะ ทางรอดของอาเซียนนั่นก็คือการเทดอลลาร์แล้วหันมาใช้หยวนรวมทั้งสกุลเงินท้องถิ่นของ สิบ ชาติสมาชิกอาเซียนของเรานั่นเองละค่ะ วิโดโดเองนะคะ ประธานของอาเซียนในเวลานี้ก็ได้แบบอย่างมาจากรัสเซียนั่นเองนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่อยากให้อาเซียนเป็นเหมือนยุโรปในเวลานี้ หมู่บ้านของเราจะอยู่รอดทางรอดของเรานั่นก็คือการหันไปพึ่งพาหยวนค่ะ ตะวันตกกับอเมริกานะคะ ถึงแม้ว่าเป็นมหาอำนาจในเวลานี้แต่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจกำลังปวกเปียกทีเดียวละค่ะ ก็ด้วยเหตุการณ์ประชุมอาเซียนเนี่ยแหละค่ะสื่อกบทามวันนี้นะคะ ทางด้านของจีนเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยมีบทวิเคราะห์ออกมาฝากกันนะคะ ว่าปรากฏการณ์การเทดอลลาร์หันซบหยวนเนี่ยแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีแต่กลุ่มอยู่ในสมาชิกขั้วโลกใหม่ประเทศเกิดใหม่นะคะ ใน บริกส์ ใน เอส อี โอ แต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วจีนเองก็มีการเดินหน้าใช้หยวนดิจิทัลครั้งแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กับทั้ง ยู เอ อี กับทั้งรัสเซียนะคะ ยิ่งเป็น อีคอมเมิร์ซ กับรัสเซียเนี่ย ก็จะมีการใช้หยวนกันมากยิ่งขึ้นค่ะ รัสเซียเองก็หันมาเทดอลลาร์นะคะ ปูตินเองก็บอกว่าปูตินอยากใช้ดอลลาร์นะ แต่เขาไม่ให้ใช้เองก็เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ค่ะ รัสเซียเองก็หันมาใช้หยวนนะคะ แล้วก็ใช้เป็นทองคำแทนที่ละค่ะ ก็จากการที่แบงก์ตะวันตกล้มระนาวเนี่ยนะคะไบเดนเองก็บอกแล้วค่ะว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะคะไม่ใช่จุดจบแต่อย่างใดค่ะการขึ้นดอกเบี้ยไม่หยุดไม่หย่อนนะคะขณะที่จีนเนี่ยกำลังขาขึ้นเปิดประเทศนะคะมีการประชุมเศรษฐกิจโลกที่สำคัญถึงสองเวทีเลยก็คือที่โปอ่าวที่ไหหนานแล้วก็มีงานฟอรัมที่แน่นอนนักธุรกิจทั่วโลกมากันหมดเลยอย่างทิมคุกนะคะลีเซียนลุงจากสิงคโปร์ก็มาค่ะจีนเปิดประเทศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะและฮ่องกงเองก็กำลังจะฟื้นคืนชีพตอนนี้เดินหน้าให้เป็นเมืองปลอดภาษีนะคะแล้วก็กำลังจะเรียกแชมป์ทางด้านการบินกลับคืนมาจากสิงคโปร์ด้วยละค่ะเป็นการกวักมือเรียกนักลงทุนได้อย่างดีทีเดียวนะคะแล้วฮ่องกงเนี่ยยังถือว่าเป็นกันชนที่ดีนะคะที่จะเป็นตัวกลางระหว่างตะวันตกกับจีนได้เป็นอย่างดีด้วยละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฮ่องกงถือว่าจะเป็นแชมป์เก่าที่จะมาทวงคืนนะคะและล่าสุดนายกของจีนนะคะก็เปิดบ้านรับแจ็คหม่าให้กลับมาไถ่โทษด้วยการให้มาช่วยทางด้านเทคโนโลยีนะคะซึ่งจุดนี้ล่ะค่ะจะเป็นจุดเปลี่ยนของจีนอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับอาลีบาบาค่ะจะเป็นตัวที่มาช่วยให้จีนเนี่ยเดินหน้าทางด้านเทคโนโลยีได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นเลยล่ะค่ะเรียกได้ว่าจีนตอนนี้นะคะกวักมือเรียกมดงานทั้งหลายแหล่มาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะและนายกจีนก็ยังบอกว่าเศรษฐกิจจีนตอนนี้ยังเป็นสมอของโลกอีกด้วยนะคะที่มีความมั่นคงที่สุดแล้วล่ะค่ะจีนเองก็เตือนนะคะว่าระบบสกุลเงินของเจ้าโลกทุกระบบมีวันล่มสลายได้ค่ะไม่ใช่แต่เฉพาะดอลลาร์นะคะหรือว่าหยวนค่ะแล้วก็ไม่ใช่เป็นเพราะรัสเซียจีนหรือว่าอินเดียหรือว่าประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะแต่เป็นเพราะสหรัฐเองล่ะค่ะที่เป็นตัวกำหนดแนวโน้มต่างๆปัจจัยต่างๆให้เกิดการสิ้นสุดการครอบงำของเงินดอลลาร์ซึ่งก็อาจจะเป็นสิ่งที่นักยุทธศาสตร์และก็ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจของสหรัฐจำนวนมากกำลังกังวลอยู่ในขณะนี้จีนเองก็มีบทเรียนที่ดีทางด้านของดอลลาร์นะคะที่เอาไปผูกกับการเมืองค่ะซึ่งจีนเองก็จะไม่ทำอย่างนั้นนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะในตอนนี้นะคะระเบียบโลกใหม่นะคะการจัดระเบียบขั้วใหม่กำลังเดินหน้าอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่รู้ก็จะได้รู้นะคะเพิ่งรู้ก็ไม่เป็นไรค่ะถือว่าได้รู้แล้วนะคะรู้แล้วแล้วก็บอกต่อๆกันไปช่วยกันแชร์ชวนให้เพื่อนๆได้มารู้ด้วยกันนะคะแล้วทุกอย่างก็จะดีเองละค่ะ